ณ มุมหนึ่ง ในหมู่บ้านเบสโฮมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับ สมาชิกองค์กรเพิ่มทอง ครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ คุณแม่ทองเลี่ยมกลางสาธรอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี คุณแม่ทองเลี่ยมก็คือประธาน องค์กรเพิ่มทองนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วว่าวิสัยทัศน์ วันคล้ายวันเกิดคุณแม่ทองเลี่ยมเพิ่มทอง ก็คือว่า จับมือกัน เดินต่อไป ด้วยความเชื่อมั่น ไม่หวั่นไหว องค์กรเพิ่มทอง ต้องก้าวไกล นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ขายความคิดก่อน นะครับ ในปีต่อไป เราจะใช้โอกาสวัน คล้ายวันเกิดคุณแม่คุณย่าคุณยายของของเรานี่แหละนะครับ เป็นวันที่ เราจะมาประชุมประชุมใหญ่กัน ทุกปีนะฮะ พอหลังจาก วันที่สิบเอ็ดได้เฉลิมฉลองนะครับ รับประทานอาหาร นะครับ เป่าเค้กแล้วนะฮะ วันรุ่งขึ้น อาจจะสักครึ่งวัน เราก็จะมีการประชุมพูดคุยกัน ในเรื่องของเอ่อความก้าวหน้า เรื่อง โครงการเรื่องสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อไปขององค์กรเพิ่มทอง นี่ครับ สมาชิกขององค์กรเพิ่มทองนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผู้ที่ได้เดินทางมา ร่วม นะครับ งานนะครับทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกัน ที่ติดภารกิจนะครับแล้วก็ ต้องไปทำ ประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมอีก เก้า คนนะครับ ตอนนี้สมาชิกองค์กรนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนก็กว่า สามสิบ ชีวิต ถ้าหากว่า เราได้ทำ สิ่งใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธุรกิจ อาชีพหน้าที่การงาน กิจกรรมเพื่อสังคม นะครับ อย่างทำได้อย่างมีพลังเลยนะเพราะว่า สมาชิกของเราก็พอสมควรนะครับ ยี่สิบ คนก็เริ่มจากคุณแม่ทองเลี่ยมนะฮะกลางสาธร ถัด ถัดลงมานะครับ ก็ ชาญชัยนะชาญชัย มาพร้อมกับ นะลูกนะก็คือพลอยโบตันแล้วก็ฝนนะครับ ถัดมาก็เชิดชัยกลางสาธรครับมาพร้อมกับพนาลีทองประเสริฐ แล้วก็เซฟเซนนะฮะ ถัดมาก็คือเจมส์สกลินกลางสาธรขวัญทิวาแล้วก็เบลทอฝันนะครับ ถัดมาก็เป็นครอบครัวของจอนนะฮะจอนก็จะมีหน่อยนภาพรอูดแล้วก็กาย ของจูนนะครับ ก็จูนแล้วก็เดียวใจเพชรจันเจ้าภูตะวัน ส่วนสมาชิกนะครับ ที่ ติดภารกิจนะครับต้องทำชีวิตเพื่อกับ เพื่อผู้อื่นสังคมนะฮะเสียสละไม่ได้มาร่วมงาน ก็มี สมใจแซ่ตั้งครับพึ่งจริยา จิตนะฮะแฟนของพึ่งแล้วก็น้องสตังน้องสไตซึ่งถือว่าเป็นเป็นเหลนของคุณย่าทองเลี่ยมนะฮะ คุณชายชมชัยครับ นะลูกชายคนที่สามพร้อมกับลูกสาวนะเก๋สวลีนะครับ เป็นคุณชายก็จะมีสะอาดทองชุมนะฮะแต่ก็ได้ หย่ากันไปนะฮะก็ถือว่าพ้นจากสมาชิกภาพไปแต่ ในจิตใจก็ยังเป็นสมาชิกอยู่นะครับแต่เอารูปธรรมก่อน แล้วก็น้องการน้องกันนะครับ รวมเป็นเก้าชีวิตที่ไม่ได้มานะฮะ อันนี้ผมก็ขายขายความคิดนะครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสังคมของเราเนี่ยก็ ก็ต่างคนก็ต่างอยู่นั่นแหละก็โอเคเราจะมาพบปะกันแต่ละคนก็จะมีอาชีพหน้าที่การงานของตัวเองนะฮะ ก็มาพบปะเจอกันในช่วงเวลา วันเกิดวันแม่วันปีใหม่วันสงกรานต์นี่นะครับหลังจากนั้นแต่ละคนก็ไปทำภารกิจของตัวเองนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพราะแท้ที่จริงแล้วธรรมชาติเนี่ยของโลกก็คือความเป็นหนึ่งเดียวแหละนะครับ เราเชื่อมโยงบูรณาการ นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำงานส่วนตัวกันนะครับ ทำงานส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ หรือไม่ก็ทำเอกชนนะครับ ของราชการเนี่ยก็จะมีนะฮะ ของ บ้านพักใจนี่แหละนะแต่ก็บ้านพักใจที่ทำก็ถือว่า ไม่ได้อยู่ในรูปแบบราชการนะ เป็นงานที่เราทำเพื่อสังคมทำเพื่อครอบครัวแล้วก็ทำอย่างเขาเรียกว่าตั้งอกตั้งใจนะฮะ ทุ่มเทนะครับ แตกต่างกับงานราชการทั่วไปนะครับจึงถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะ ถ้าหากว่าเราได้มาเชื่อมประสานให้เป็นหนึ่งเดียวก็คือว่าทำงาน ไปด้วยกัน ในองค์กร ถ้าจะเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ทุกคนก็ มี มีหุ้นส่วนนะครับ แล้วก็รับผิดชอบร่วมรับรู้รับทราบถึงความเจริญก้าวหน้าของกิจการ แล้วก็มีส่วนในการผลักดันขับเคลื่อนนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าเราได้มาพูดคุยกันนะฮะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีแผนมีการทำงานนะแบ่งหน้าที่การงานตามความถนัดความสามารถของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนก็จะรับผิดชอบ อาจจะไปเป็นหัวหน้า นะครับ หัวหน้าส่วนหัวหน้าแผนกนะฮะหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้จัดการในบริษัทย่อยๆนะฮะของของในในองค์กรใหญ่นี่ก็เป็นไปได้นะครับ จุดประสงค์หลักก็เพื่อที่จะ พัฒนานะฮะ ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกของเรานะครับให้มีความมั่นคงนะ พึ่งพาตัวเองได้นะครับไม่มีหนี้มีสินมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับนี่สำคัญที่สุดนะสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือสุขภาพต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้ ทำงานที่ตัวเองรักนะครับ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครหรอกนะสร้างสรรค์งานขึ้นมานะฮะ เพื่อครอบครัวเพื่อองค์กรเพิ่มทองแล้วก็เพื่อประเทศชาตินะให้มันเป็นเรื่องเดียวกันพูดคุยกันภาษาเดียวกันนะฮะ เนี่ยนะฮะ เพราะว่าแต่ละคนก็ทำงานนะฮะในธุรกิจที่ที่เป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์แล้วก็ทำในเรื่องของการตลาดด้วยเรื่องของการสื่อสาร ที่จะให้ ผู้คนมา มาใช้บริการนะฮะมามาซื้อสินค้านะครับ ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับคนพัฒนาคน ทำงานในด้านของเอ่อการรักษาพยาบาลสุขภาพ เรื่องของ เอ่อ กฎหมายเรื่องของ เอ่อราชการนะฮะ ที่จะ เป็นเขาเรียกว่าการอำนวยความสะดวกเชื่อมโยงนะเพราะเราจะต้องติดต่อกับราชการนะฮะ มันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวต้องต้องมีคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นไม่ได้ครับ สวัสดีก่อนนะครับ